พลังงานอึมครึมเช้านี้นะคะ หลายท่านนะพี่มิ้นได้รับข้อความมานะคะ โอ้พี่มิ้นวันนี้เป็นไรไม่รู้นะคะ ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยนะคะ แต่ส่วนพี่มิ้นเองนะคะ นึกว่าร่างกายอ่อนเพลียนะคะเพราะทานยาภูมิแพ้ไปอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกร่างกายอ่อนเพลียนะคะ แต่หลายท่านอ่ะโหพี่มิ้นวันนี้เป็นไรแบบมันอึมครึมมันอยากจะร้องไห้ตั้งแต่เช้าเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกๆอย่างจำไว้เนาะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ อย่าไปสนใจมันนะคะ อย่าไปสนใจอารมณ์ที่แบบเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงนะคะ พยายามแบบพอรู้ตัวปุ๊บเฮ้ยสลัดตัวเองมานะ แบบเฮ้ยเข้าไว้อะไรเงี้ยนะคะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่อารมณ์จรอารมณ์จรคำว่าอารมณ์จรก็เหมือนกับเดี๋ยวก็อากาศอะเนาะเดี๋ยวมันก็มีกลิ่นหอมเดี๋ยวมันก็แบบกลิ่นธรรมดาไม่ได้มีกลิ่นอะไรเป็นพิเศษ หรือว่าบางทีก็แบบมีแบบกลิ่นตุยๆมาอะไรแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้กลิ่นเหมือนกลิ่นขี้หมาเลยเอ้ยอันนี้แบบกลิ่นถังขยะโชยมาโชยมาโชยไปโชยมาโชยไป แต่มันไม่ใช่เราเนาะดังนั้นเนี่ยต้องพยายามนะคะ เหมือนกับว่าบอกตัวเองอย่างนี้เข้าไว้เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาสอนตัวเองนะคะ แล้วก็ปฏิบัติไปด้วยนะคะ ปฏิบัติแบบ แบบเข้าใจแล้วก็แยกจิตออกมาเป็นผู้ที่เห็นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยต้องฝึกนะต้องฝึกอย่าไปคิดว่าแบบธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของคนบางคนไม่ใช่เป็นของพวกเราทุกคนนะคะพวกเราฝึกได้พวกเรามีสิทธิ์นะคะพวกเราจะสายเทพสายมูสายอะไรก็ตามแต่มีสิทธิ์ปฏิบัติธรรมทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยนะคะเข้มแข็งเข้าไว้นะคะแล้วก็ นะคะ แล้วก็พยายามนะคะ ถ้าเกิดสมมุติรู้สึกแบบนี้นะ พี่มินแนะนำคาถานะคะคาถาอภัยปริตนะคะที่เราสวดกันอะยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุอย่างเงี้ยนะให้ท่องเลยนะคะถ้าท่องเลยถ้าเกิดฝันร้ายหรือว่าไม่ได้ฝันร้ายก็ตามแต่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกหม่นหมองเศร้าหมองแบบเนี้ยท่องเลยนะคะท่องเลยแล้วก็กรณียเมตตาสูตรอย่าลืมท่องโมรปริตอย่าลืมท่องนะคะเดี๋ยวพี่มิ้นจะ ถ้าเกิดคลิปเนี่ยเดี๋ยวพี่มิ้นแฮชแท็กคาถาไว้ด้วยนะคะชื่อคาถาทุกคนจะได้ไป search กันนะคะจะได้ไป search กันแล้วก็ฮึบๆสู้ๆเข้าไว้บารมีปู่ย่านะคะดูท่านไว้นะดูท่านไว้เลยนะคะปู่ย่านะคะลงมาในเมืองมนุษย์นี้เพื่อช่วยลูกหลานนะคะทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานพญานาคหรือใครก็ตามแต่นะคะที่ได้เห็นท่านแล้วรู้สึกว่าท่านเป็นผู้ที่มีเมตตานะคะท่านจะปกป้องและคุ้มครองนะคะแล้วก็พยายามช่วยเราในสิ่งที่นะคะไม่เกินกรรมนะคะดังนั้นเนี่ยคำว่าไม่เกินกรรมในที่นี้เรายังสร้างกรรมดีได้อยู่เพราะเรายังมีชีวิตอยู่ดังนั้นสร้างกรรมดีสร้างกุศลผลบุญเข้าไว้สร้างจิตคิดบวกสร้างจิตพลังบวกสร้างจิตเห็นตามความเป็นจริงนะคะเห็นธรรมตามความเป็นจริงเข้าไว้นะคะพลังพ่อปู่แม่ย่าจะพยายามแทรกนะคะกรรมไม่ดีมาช่วยเราเองนะคะขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าให้ทุกท่านนะคะผ่านพ้นทุกความเศร้าหมองไปได้นะคะ กลับมาสุขใจ happy สดใสนะคะ แล้วก็มานะคะทำงานให้มันสำเร็จนะคะ เอาพลังแห่งความสำเร็จความร่ำรวยนะคะ ความแข็งแรงความปลอดภัยมาสู่ทุกท่านค่ะ